Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. It's time to celebrate your birthday.
แก้มหน่อย
It happens every year. We'll eat a lot of broccoli and drink a lot of beer.
Happy birthday to you
You should be good happy that there's someone you can eat.
Happy birthday to you
A million people every day are starving in the street.
อายุกี่ขวบแล้วครับไหนพูดสิลูก
กี่ขวบแล้วครับ เจ็ดขวบแล้วครับพูดสิ
เจ็ดขวบแล้วครับ
อ่าหนูอยู่เรียนที่ไหนลูกแนะนำตัวสิลูก
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเด็กชายกิติพัฒน์เผือกผาครับ ชื่อเล่นชื่อเจเจครับ
เหรอ
อยู่ป หนึ่งทับสามครับเลขที่สองครับ
เหรอครูประจำชั้นชื่ออะไรลูก
ครับผม โรงเรียนอาสาชาสมุทรปราการครับ
เหรอ อ้าวแม่อวยพรลูกซะ
อ๋อขอให้น้องเจเจสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆ โอเคไหมครับ
ครับผม เย้ Happy birthday to you
ขอให้เป็นเด็กดีด้วย
อ้าว
เป็นเด็กดีของพ่อแม่รู้เปล่า ไม่ดื้อเชื่อฟังพ่อแม่รู้ไหมลูกตั้งใจเรียน
อ่าอ้าวร้องลงร้องให้เจเอา Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you อ้าวอีกรอบ
Happy birthday Happy birthday
Birthday to you
Happy birthday
Birthday to you
Happy
Birthday Happy
birthday Happy birthday to you.
How old are you now? How old are you now?
เจเคยฟังเหรอ
How old are you now? How old are you now?
อ้าวเป่าเค้กแล้วก็
เย้
เอ๊ตบมือลูก
เย้ตบมือ
อุบออกแล้วลูกอู้
ออกแรง
ต่ำๆหน่อย
หนึ่งตำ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 เป่าไหม
ต่ำๆหน่อย
เย
เอ้ยอ้าวหอมแม่เลย
้หอม
อืม
อืม
ขอให้เจสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอใจสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เรียนเก่งๆนะลูก
เก่งนะลูก
เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ
เด็กดีนะครับ โอเคไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
อืมโอเค
เอาเทียนออกซะ
อ่าไม่ต้องกระดาษ